สวัสดีครับพบกับพวกเรา
สวัสดีครับ Brother on ครัวนะครับผม
ครัวครับผม ระวังเรื่องนี้มีหลายตา
เฮ้ย แปลว่า ยายเจ้าชู้แน่เลย
แล้ว
พี่ฟ้องนอนตรงขาพี่
เฮ้ย กูยิ่งระแวงหนอนอยู่เนี่ย จำได้ว่า เราควรวางเฮ้ยอะไร ได้ยังไม่จบทีหนึ่งได้
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา